อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ลงโปรแกรม รีแมพ นะครับ ให้กับ ช่างอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ผมรับผิดชอบหน้าที่แค่ ลงโปรแกรมลงไฟล์นะครับ ส่วนเรื่องสายเรื่องสอนนะครับ อันนี้เขาจะจัดการเองนะครับ ส่วนเรื่องใครถ้าใครจะให้ผมสอนนะครับ หรือว่าใครต้องการจะซื้อโปรแกรมกับผมทั้งเว็บ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เว็บ พี ซี เอ็กซ์ ซี อาร์ เอฟ นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะฮะ อันนี้ผมดูแลอยู่ตอนนี้ก็เกือบร้อยคนนะ ดูแลอยู่ตอนนี้เกือบร้อยคน อันนี้ก็รอเวลาลงนะครับ กำลังลงให้อยู่ทั้งไฟล์นะครับ แล้วก็ทั้ง API นะอันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ โปรแกรมต่างๆ ถ้าใครอยากได้โปรแกรมอะไรก็ทักมาครับ รวมไปถึงโปรแกรม Canvas นะครับสำหรับ Forza แล้วก็ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ มีครบนะฮะ ก็ติดต่อเข้ามาครับ ทักเข้ามา เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ครับ มีทั้งสดทั้งผ่อนนะฮะ วางดาวก่อนเท่าไหร่ อันนี้ค่อยเข้ามาคุยกันนะครับ หรือว่าถ้าใครจะเอาพร้อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก อันนี้ถ้าพร้อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หลักหมื่นนะ ก็หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆ มีหมดนะครับ แล้วแต่สเปคของคอม ความแรงของคอม เอาไว้ด้วยนะฮะ ฝากไว้ด้วยเรื่องนึงนะฮะ ไปแล้วครับ